ทัศนศิลป์ วิชาศิลปะโดยครูบอลบอล เรื่อง น้ำหนักสี
ศิลปะกับครูบอลบอล
หลังจากที่นักเรียนได้ดูวิธีการลงสีและวิธีการใช้สีก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของใบงานนะครับ วิชาทัศนศิลป์ ประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ การไล่น้ำหนักสี ก็นักเรียนศึกษาวิธีการลงสีและการไล่สีในช่อง YouTube ของโรงเรียนพูลเจริญวิทยาแล้วนะครับทีนี้ นักเรียนก็สามารถมาลงมือทำได้เลย เดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับ ขั้นตอนอีกทีหนึ่งเผื่อนักเรียนบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ โจทย์นะครับให้นักเรียนศึกษาตัวอย่างในช่อง YouTube ศิลปะป .3 แล้วให้นักเรียนใช้สีระบายโดยไล่น้ำหนักให้ถูกต้อง แบ่งเป็นสีละ 2 ช่องนะครับ ก็คือสีเดียวเนี่ยต้องระบายให้ครบ 2 ช่อง ตัวหนานะครับ นักเรียนลองอ่านดีๆ โดยใน 2 ช่องนั้นจะมีน้ำหนักเข้มและกลางนะครับ อันนี้อ่อนไม่มี ผลงานที่ออกมาต้องดูสวยงามและมีความตั้งใจนะครับ นักเรียนลองอ่านโจทย์ดีๆนะครับช่องแรกนะครับ ช่องแรกเนี่ยจะมีสีกำกับอยู่แล้วนะครับช่องแรกครูก็จะเลือกมา 3 สีนี่นะ3สี สีแดงนะครับ ตามตัวอย่างในคลิปเลยสีแดงเวลานักเรียนระบายนะครับ สีแดงช่องนี้นะครับ2ช่องเนี้ยสีแดงนะครับ สีแดง ช่องนี้น้ำหนักเข้ม ช่องนี้น้ำหนักกลางนะครับ ไม่ใช่ว่าช่องนี้แดง ช่องนี้ส้ม ช่องนี้เหลือง อย่างนี้ผิดนะครับ แดงเข้ม แล้วก็แดงกลางนะครับ เนี่ยใช้แดงอันเดียวเลย พอช่องนี้ ช่องที่3นี่ครับก็จะเป็นส้มนะครับ กดไปเลย ส้มเข้ม แล้วก็มาช่องนี้ ส้มกลางนะครับ และ2ช่องสุดท้าย2ช่องนี้กับช่องนี้ เหลืองนะครับ เหลืองเข้ม และเหลืองกลางนะครับทีนี้ช่องนี้นะครับ แถวนี้กับแถวนี้ ก็ในใบงานจะมีสีที่ครูกำหนดให้นะครับตามประเภทนี้ครับอันนี้เห็นไหมครับตามอันนี้ก็คือสีตามตัวอย่างเลยนะครับ อันนี้ที่ครูหยิบมายกตัวอย่างให้ ม่วงน้ำเงินฟ้า และอีกช่องนึงนะครับ เขียวเข้ม เขียวอ่อน แล้วก็เหลืองนะครับ สีละ2ช่องนะครับ นักเรียนสีละ2ช่องนะครับ ตามตัวแบบเลย ไม่ยากนะครับ ไม่ยากให้นักเรียนตั้งใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิชาทัศนศิลป์ป.3 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ให้ นักเรียนตั้งใจฝึกฝนนะครับ แล้วเดี๋ยว จะมีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ